สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องพ่นยุงนะครับ ส่วนประกอบของเครื่องพ่นยุงก็ประกอบไปด้วย ตัวกระบอกฉีดนะครับกระบอกฉีดน้ำ แล้วก็ ท่อทองแดงนะครับเอามาขดเป็นเกลียว แล้วก็ตัวหัวพ่นแก๊สนะครับ หัวพ่นแก๊สที่ใช้ต่อแบบใช้ต่อกับแก๊สกระป๋องนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนหลักการทำงาน ของเครื่องพ่นยุงนะครับของตัวนี้ หลักการทำงานก็ จะเป็นการให้ความร้อนที่ ตรงปลายขดลวดตรงนี้นะครับ พอความร้อนได้ที่แล้วก็จะส่ง น้ำยานะครับส่งน้ำยาขึ้นผ่านสายยางตรงนี้ครับ ผ่านเข้ามาที่ขด ลวดทองแดงครับ พอน้ำยามาถึง จุดนี้ครับที่มันร้อนจัด มันก็จะ ระเหยครับกลายเป็นไอครับเป็นควันออกมาตรงที่ปลายท่อตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ เราก็จะมาดู วิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งานเริ่มแรกเลยก็ เปิดแก๊สก่อนนะครับ เปิดแก๊สติดก็ รอสักพักนะครับให้ตรงนี้มัน ให้ขดท่อทองแดงนะครับให้ความร้อนมันได้ที่ก่อนนะครับ จะดูว่าได้ที่ ยังไงนะครับก็ ให้สังเกตดูตรง แถวๆนี้ครับเพราะท่อพอมันร้อนได้ที่มันจะเป็นสีแดงเลยนะครับ พอมันเป็นสีแดง แล้วก็ผ่อนแก๊สลงนิดนึงครับเพื่อเป็นการประหยัดแก๊สนะครับ ส่วนเทคนิค อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้ตรง ท่อทองแดงตรงนี้มันร้อนเร็วนะครับคือเอาฝอยขัดหม้อนะครับมายัดไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อกันไม่ให้เปลวไฟมันออกมานะครับให้ความร้อนมันสะสมอยู่แถวๆนี้นะครับ มันจะทำให้ ท่อร้อนเร็วขึ้นแล้วก็ ทำให้ประหยัดไฟประหยัดแก๊สนะครับมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเร่งแก๊สแรงนะครับ ก็จะให้ความร้อนที่เยอะ กว่าที่ ไม่เอาไอ้ตัวนี้ยัดใส่นะครับ ทีนี้ เราก็จะ ไปดูการ ใช้งานกันเลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาสาธิต ให้ดูนะครับว่า ควันมันจะมากจะน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเปิดแก๊สก่อนนะครับ เปิดแก๊สให้ความร้อนกับตัวขดลวดก่อน นี่ครับ ก็รอสักพักนะครับให้ความร้อนมันได้ที่ก่อน จะสังเกตว่าตอนนี้ขดทองแดงมันจะยังไม่ค่อยแดงนะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเริ่มมีควันออกมาแล้วนะครับ อันนี้แดงได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะ ทำการ ปั๊มตรงนี้นะครับปั๊มเพื่อส่งน้ำยาเข้าไปที่ตัว ขด ทองแดงนะครับ ปั๊มเลยนะครับ แล้วพอปั๊มมันก็ มีควันออกมาอย่างนี้นะครับ ต้อง นี่ครับ สามารถเอาไปทำ ใช้ที่บ้านได้นะครับ ช่วยกำจัดยุง ได้ดีนะครับ ให้ควันที่เยอะมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ